วันนี้ผมมารีวิวระหว่างทางนะครับ เพราะว่าเพิ่งสั่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย สมาร์ทวอทช์ Mibro T1 ครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยใช้ smart band มาก่อนนะครับ แล้วก็รู้สึกอยากจะลองเปลี่ยนก็เลยไปซื้อตัว Mibro T1 ซึ่งเขาโฆษณานะครับว่าเขาสามารถนับก้าวได้ นับอัตราการเต้นหัวใจ วัดคุณภาพการนอนความเครียด แล้วก็ปริมาณออกซิเจนในเลือด และที่สำคัญมีโมดูลที่เป็นบลูทูธเราสามารถพูดใส่มือเราได้เลย ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ผมเองก็อยากจะได้เอาไว้ใช้นะครับ ก็เลยสั่งของมาเลยนะครับ ในขณะที่กำลังเดินทางอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ให้มาลงที่บ้านเพื่อนที่เชียงใหม่ ในกล่องเนี่ยผมแกะแล้วนะครับ ก็จะมีแค่คู่มือสายชาร์จ แล้วก็ตัวนาฬิกา แล้วก็มีสายให้สายเส้นเดียวนะครับ สายชาร์จก็มีเส้นเดียว แล้วตอนนี้ใช้มาได้ 2 วันแล้ว แต่ขอเวลาผมอีกสักประมาณ 5-7 วัน ให้ผมใช้งานหนักๆ ใส่ตลอดเวลาขี่จักรยานรอบเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนี่ให้จบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าได้ตามความต้องการหรือเปล่า แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปขี่จักรยานรอบนี้ให้จบก่อนนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 10 วันนะครับ
ตอนแรกตั้งใจว่าสัก 10 วันนะครับ จะลองใช้มันแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไง ใช้ไปใช้มาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะมาบอกว่าใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในเมนูและก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เริ่มต้นนะครับ มาดูนี้กันก่อน นี่คือหน้าจอนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังที่ชาร์จสายนะครับ สายเนี่ยมีให้เลือกนะครับ ถ้าใครสนใจอยากไปซื้อใน Shopee Lazada ได้ สายคู่ตัวเป็นสีดำนะครับ มีสีสันให้เลือกเยอะนะครับ ลองไปเลือกดูนะครับ ราคานี่ผมซื้อมาถ้าจะไม่ผิดเส้นละ 80 บาท กดหนึ่งทีติดเป็นนาฬิกานะครับ ปัดไปทางขวาเป็น music เป็น sleep เป็นอากาศ เป็นอัตราเต้น เป็น activity นะครับ กับพวกก้าวเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็กลับมาที่นาฬิกา กับปัดอีกทางหนึ่งก็จะกลับไปทางเมนูเดิมนะครับ กดอีกทีนะครับ ขึ้นเป็น message นะครับ ลงนะครับจะเป็นคีย์ลัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แตะหนึ่งทีไม่ติดนะครับ แตะไม่ติดนะครับ ผมไม่รู้ต้องตั้งค่าหรือเปล่า แต่ว่าใช้วิธีการคือต้องกดทางนี้ ตั้งค่าให้ยกข้อมือแล้วติดได้นะครับ ทีนี้กลับมาที่หน้านี้นะครับ ถ้ากด1ทีเป็นรูปนาฬิกา หมุน1ทีเป็นเปลี่ยนหน้านะครับ แล้วก็ใส่หน้าได้ประมาณสัก 6-7 หน้าเวลาที่ติดข้อมือนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหน้าจะมีให้เลือกอยู่ในแอปนะครับ กด1ที กดอีก1ทีปั๊บจะเป็นไอคอนแบบนี้ ก็สามารถเลือกได้นะครับ อย่างเช่น ออกกำลังกายมีเป็น 10 อย่างนะครับ Activity อัตราเต้นหัวใจ ออกซิเจนในเลือด การนอน จับเวลา อันนี้คือหัดหายใจ เม็ดนี่คือค่าการใช้ออกซิเจนของการออกกำลังอะไรประมาณนี้นะครับ ว่ามันมากกว่าความต้องการปกติเท่าไหร่ โทรศัพท์ เครื่องนี้โทรเข้าโทรออกใช้เป็น ตัวโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แต่ว่าต้องเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ สามารถกดรับสาย สามารถกดโทรออกได้จากนาฬิกา แล้วก็พูดใส่นาฬิกาข้อมือได้เลยเวลารับสายนะครับ อีกหน้าหนึ่งจะเป็น Music ควบคุมเพลงนะครับ จับเวลาถอยหลัง ตั้งเวลาปลุก อันนี้หาโทรศัพท์ ส่วน Pressure เนี่ย น่าจะแปลว่าความดัน แต่ว่าผมหาข้อมูลไม่ได้นะครับ ว่ามันวัดยังไงหรือข้อมูลเป็นยังไง อันนี้ Message นะครับ ตั้งค่าได้ว่าจะให้ Line Notify บนนี้ หรือ Message โทรศัพท์ Notify บนนี้ อุณหภูมิ แล้วก็อันนี้คือตั้งค่า ตั้งค่าก็มี Display ตั้งค่า System ตั้งค่าการสั่น ตั้งค่ารบกวน เชื่อมโทรศัพท์ เปลี่ยนภาษา ประหยัดพลังงาน แล้วก็ไป setting ระบบนะครับ Restart แล้วก็เป็น Reset นะครับ อันนี้คือเมนูทั้งหมดแล้วนะครับ ที่อยู่ในข้อมือ สายเปลี่ยนได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดนะครับ เพราะว่าสายรุ่นใหม่ๆที่เขาทำมาจะใช้นิ้วง้างตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนสายได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใส่แล้วก็ดูสวยงามนะครับ แอปจะใช้เชื่อมต่อใช้แอป Mibro Fit นะครับ โหลดได้จาก App Store Play Store นะครับ หน้าแรกจะเป็นหน้า Home นะครับ มันก็จะตั้งค่าได้ว่าเราจะให้โชว์อะไรบ้างนะครับ วันหนึ่งก็มีค่าอะไรบ้างที่เราใช้ดำเนินการนะครับ แล้วก็หน้าเชื่อมต่อโทรศัพท์ไม่ยากนะครับ หน้ากากสามารถเลือกใช้ได้นะครับ เช่น Hot นี่ก็จะเป็นหน้ารวมๆยอดฮิตนะครับ คลาสสิก นะครับ Business Point Point นี่ก็คือนาฬิกาที่เป็นเข็มนะครับ Lovely นะครับ แล้วก็มีสามารถที่จะ ทำหน้ากากนาฬิกาได้เองนะครับ เลือกสีเลือกอะไรพวกนี้นะครับได้ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าของเรานะครับ ว่า information ของร่างกายเราเป็นยังไง แล้วก็รายงานแล้วก็พวก Data ทั้งหลายนะครับ ว่าเรามีอะไรมากมายแค่ไหน นะครับ โอเคอันนี้คือแอปคร่าวๆนะครับ ส่วนเวลาที่จะเชื่อมให้เป็น hand free เนี่ยก็ต้องมาเชื่อมในนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า notify ได้นะครับ ตั้งค่าอุณหภูมิ รายงานเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ แล้วก็มี contact เบอร์โทรศัพท์มือถือเข้าไปได้นะครับ หาโทรศัพท์ นะครับ เป็นตัวชัตเตอร์ พวก preference ก็คือสามารถตั้งค่าพวกยกมือได้ใช้ข้างหน้าใช้เป็น 12 หรือ 24 ชั่วโมงนะครับ ใช้แบบไหนก็เลือกเอานะครับ โอเคทีนี้คร่าวๆแล้วนะครับสำหรับตัวนาฬิกากับตัวแอปนะครับ หลังจากที่ได้ลองใช้ผ่านไปเป็นเดือนแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ เรื่องแรกคือความสวยงามใช่เลยครับ ใส่ออกไปไหนมาไหนก็ดูสวยงาม นะครับ2ฟังก์ชันที่ต้องการอย่างเช่น ฟังก์ชันนับก้าวออกซิเจนในเลือด อัตราเต้นของหัวใจ นะครับ เป็นไปตามที่ต้องการเลยครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่คาดหวังไว้นะครับ ก็คือการใช้เป็น hands-free ในการที่จะรับสายโทรศัพท์เวลาเดินทางไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ควักโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าเนี่ยโอเคครับ แต่ว่า คุยนานๆผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุยประเดี๋ยวประดาวพอรับสายเนี่ย ผมว่าโอเค กดโทรเข้าโทรออกมีหน้าจอที่เป็นแป้นโทรศัพท์กดออกได้เลยถ้าเราจำเบอร์ได้ แต่ว่าต้องมีโทรศัพท์มือถือในกระเป๋านะครับ แล้วก็โทรเข้าโทรออกจากนาฬิกาได้เลย แล้วก็เสียงในการรับสายไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ แต่ฟังพอรู้เรื่อง เวลาที่เราเชื่อมต่อดู YouTube หรือดูอะไรที่เป็นมีเดียในโทรศัพท์มือถือ เสียงก็มาออกที่นาฬิกาข้อมือได้เหมือนกัน T1 เนี่ยนะครับมีระบบแจ้งเตือนของ Facebook ของ Line แต่ผมเนี่ยตั้งค่าไว้เฉพาะ Line กับ Message แล้วก็ข้อดีข้อต่อไปก็คือ สายเนี่ยที่แถมมากับตัวเครื่องเนี่ยเป็นสายสีดำเราสามารถหาซื้อสายได้ทั่วๆไปนะครับในเว็บ Shopee Lazada ก็จะมีสายของนาฬิกาพวกนี้ขายนะครับผมอันนี้ผมซื้อมาเนี่ย เส้นละ 80 บาท แต่ว่าสายคุณภาพของแท้กับของที่เราซื้อมาเนี่ยของเทียบนี่ค่อนข้างจะแข็งนะครับ แต่ถ้าเป็นสายแท้ก็จะนิ่มใส่สบายกว่า เรื่องแบตนะครับ ก็ตามที่เขาโฆษณาเคลมไว้ก็ประมาณ 7 วัน ผมใช้งานประมาณสัก 4 วัน 5 วันเนี่ย ตัวเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เนี่ยลดลงมาเกินครึ่ง ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับผมบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายเกือบทุกวัน นาฬิกาที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยนะครับคือตัวนี้ต้องยอมรับว่ามันหนักกว่าตัว smart band ตัวอื่นที่ผมเคยใช้ เวลาผมออกกำลังกายโดยการจ็อกกิ้ง เวลาวิ่งบนลู่หรือเวลาไปขี่จักรยานก็ตามอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรเทอะทะอยู่ที่ข้อมือ แต่ว่าถ้าใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นใส่ไปไหนมาไหนไปเดินห้างไปซื้อของ ไปเที่ยวเนี่ยนะครับที่เราไม่ต้องออก action อะไรมากๆเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็เป็นนาฬิกาที่สวยเรือนหนึ่งก็เหมาะสำหรับ ออกไปทำกิจกรรมอะไรที่ไม่หนักมาก กับอีกเรื่องนึงคือเรื่องที่แบบอีกนิดนึงนะครับสำหรับนาฬิกาที่เป็น smart band หรือสมาร์ทวอทช์ในราคาที่ไม่สูงเนี่ยคือเรื่องของการปรับแต่งหน้าจอใช่ครับเราสามารถที่จะปรับแต่งหน้าจอโดยการเราใส่รูปหมาแมววิวรูปถ่ายของตัวเองแล้วก็ทำเป็นตัวหน้าปัดนาฬิกาได้แต่ว่าการปรับแต่งเนี่ยมันทำได้น้อยนะครับมันทำได้แค่ปรับสีของตัวเลขของนาฬิกาเท่านั้นเองถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากให้มันมีความคล่องตัวในการปรับแต่งมากขึ้นอย่างเช่นเราสามารถจะขยายตัวหนังสือ นาฬิกาให้ใหญ่ขึ้น หรือเอาตัวนับก้าวมาไว้ตรงซ้ายบ้าง ตรงขวาบ้าง หรือเขยื้อนไปทางซ้ายทางขวา มีอิสระในการปรับแต่งนะครับ แต่ณวันนี้นะครับ กลุ่มของนาฬิกาที่ราคาไม่สูงพวกนี้ จะยังไม่สามารถที่จะปรับแต่งได้อย่างอิสระเท่าไหร่ ก็จะเป็น fix มาเราก็ใส่ได้เฉพาะรูปเท่านั้นเอง โอเค วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับอ๋อลืมบอกไป ราคาที่ซื้อมานะครับ อยู่ประมาณสักพัน ปลายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่คุ้มนะครับ เพราะว่าสวยงามแล้วก็สามารถใช้งานได้หลายฟังก์ชัน น่าจะมีเท่านี้ละมั้งนะครับสำหรับนาฬิกา Mibro T1 ที่ผมใช้มาระยะเวลาเดือนกว่า ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมาเล่าให้ฟังหลังลองใช้ 1 เดือนแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ